โรงเรียนประชานิเวศ ซอย สิบ ถนนเทศบาลรังรักเหนือ แขวงลาดยาว เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร มีพื้นที่ ห้า ไร่ หนึ่ง งาน เจ็ด ตารางวา มีอาคารเรียน แปด หลัง รวมห้องเรียนและห้องสนับสนุนการเรียน หนึ่งร้อยสอง ห้อง ก่อตั้งโรงเรียน เริ่มทำการสอนเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ มีนักเรียน ห้าสิบเจ็ด คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงห้า นางสาวนีคันธาแก้ว ดำรงตำแหน่งครูใหญ่คนแรกของโรงเรียนประชานิเวศ เครื่องหมายประจำโรงเรียน สัญลักษณ์บ้านไทย พระพุทธรูปประจำโรงเรียน หลวงพ่อบ้านแหลม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียน พระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ดอกไม้ประจำโรงเรียน ดอกอินทนิล สีประจำโรงเรียน สีเลือดหมูดำ สีเลือดหมู หมายถึงเกียรติยศ ความรุ่งโรจน์ อันเกิดจากการตั้งใจศึกษาเล่าเรียน สีดำ หมายถึงความรัก ความสามัคคี ความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ปณิธานของโรงเรียน เสียสละ จริงใจ มีวินัย ค้นคว้า รอบรู้ สู้งาน เป้าหมายของโรงเรียน ต้องการให้ทุกคนเป็นพลเมืองดีและมีคุณภาพ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน วิชาการเด่นดี มีคุณธรรมนำตน ทุกคนร่วมพัฒนา สู่ความเป็นพลเมืองโลก อัตลักษณ์ของโรงเรียน ใฝ่เรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนแห่งการเรียนรู้ สู่ความเป็นเลิศ ปรัชญาของโรงเรียน สังคม ชุมชน นักเรียน คุณครู ผู้ปกครอง คือญาติพี่น้องร่วมบ้านเดียวกัน คณะผู้บริหารโรงเรียนประชานิเวศ ดอกเตอร์คำพรกองเตย ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนประชานิเวศ นายยอดชายกองทอง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นางสาวศิริลักษณ์ลีลาตานนท์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางสาวพัทยาชูนาคา รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ฝ่ายบริหารงานบุคคล นายประสิทธิ์พิทักษ์คชวงศ์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ฝ่ายบริหารงานทั่วไป
เลือดม่วงดำนำทางสว่างใส ชี้นำให้ทำงานแข็งขยัน ลูกปอนอถึงไหนถึงกัน ใจ มุ่งมั่นสร้างตนด้วยผลงาน
โรงเรียนประชานิเวศน์ จัดการเรียนการสอนตามนโยบายของกรุงเทพมหานคร โครงการห้องเรียนสองภาษา เริ่มจัดการเรียนการสอนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลาเรียน สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รายวิชาที่สอน Mathematics Science English Health Art
Our national flag is the symbol all students. Please stand up white. ธงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นเอกราชและความ
โรงเรียนประชานิเวศน์ เป็นโรงเรียนพื้นที่นำร่องนวัตกรรม มีโครงสร้างหลักสูตรฐานสมรรถนะ ซึ่งจัดการเรียนการสอนในรายวิชาบูรณาการ เปิดโลกวิถีธรรมชาติ ดิจิทัลอาร์ต คุณธรรมดีชีวีมีสุข ห้องเรียนสู้ฝุ่นโรงเรียนประชานิเวศน์
สวัสดีครับ พบกับรายการบัสโรงเรียน วันนี้เราได้รับเชิญ ศิลปิน ขวัญใจวัยรุ่นฟันน้ำนมมาแล้วนะครับ ขอเชิญพบกับวงเปเปอร์จัม
ส่งยัง bad sad ยังบ่อย เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy
ที่ได้เข้ารายการรถบัสกับคุณผา คุณผา
ห้องเรียนอนุบาลสองและอนุบาลสาม เป็นห้องเรียนปลอดฝุ่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เราต้องช่วยกันดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมทีเนี้ยหน่วย
หนูว่าเล็กหรือใหญ่กว่า สิบ ไมครอน
ระดมความคิดนะคะ เพื่อรณรงค์ลดปริมาณฝุ่นและป้องกันฝุ่น
ช่วยกันว่าได้ไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของเราจะมา ลดการเผาในที่โลกร้ายที่มีผลกับร่างกายของเราและไม่ใช่เรื่องเล็กๆฉะนั้นขอให้ทุกคนนะคะ ป้องกันดูแลตัวเองดีๆ
A strand of hair. Okay. You know what? E M two reason why there is a
บ้างในสภาพอากาศโดยรอบของเรา มีฝุ่นใช่ไหมคะแล้วฝุ่นละอองนั่นเอง เนี่ยคือประโยชน์ของใบไม้
ไป ใบไหนมีพื้นผิวขรุขระ
มากกว่าที่มีขนาดใช่ไหมคะมันจะดึงดูดสายตาเราได้มากกว่า อันนี้คือเทคนิคในการวาดภาพระบายสีที่จะมาถ่ายทอดเป็นชิ้นงานในหัวข้อการป้องกันตนเองจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ลงในสีเขียวนะคะ พร้อมทั้งระบายสีด้วย โดยเทคนิคการทำงานหนูสามารถใช้ได้ทั้งกระดาษแนวตั้งและก็กระดาษแนวนอน
ดังนั้นเราต้องทำปัจจุบันโดยที่ไม่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศต่อไปนะครับ
นอกจากนี้เรายังมีห้องเรียน Digital Classroom เอส ซี เอ ไอ Speaking Coach STEM Classroom Saturday School
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กิ๊กจะพาทุกคนนะคะ ไปดูห้องเรียนดิจิทัลที่ทันสมัยของโรงเรียนประชานิเวศค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนในสังกัดของกทม ได้ค่ะว่าน้องๆที่นี่เรียนกันอย่างมีความสุข เขาใช้ห้องนี้ไว้เรียนวิชาอะไร จะสนุกขนาดไหน เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันเลยค่ะ
ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าในยุคดิจิทัลที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญในทุกด้านแบบนี้ โรงเรียนก็จะต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นสื่อการเรียนการสอน อุปกรณ์ และแพลตฟอร์มดิจิทัลนำมาบูรณาการร่วมกับหลักสูตรการเรียนการสอนพื้นฐาน เพื่อเปิดโอกาสให้กับเด็กๆ ได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะรอบด้าน ช่วยส่งเสริมการคิดอย่างสร้างสรรค์ พร้อมทั้งทำให้การเรียนรู้เป็นเรื่องสนุกมากยิ่งขึ้น ว้าว ห้องเรียนดิจิทัลดูทันสมัยมากเลยค่ะ น้องๆกำลังใช้คอมพิวเตอร์เรียนกันอย่างสนุกสนานเลย เดี๋ยวกิ๊กจะขอลองเข้าไปคุยกับน้องๆซะหน่อย
เรียนวิชาอะไรอยู่คะ
คณิตครับ
คณิตเหรอ วันนี้เขาให้ทำอะไร
เล่นเกมครับ
เล่นเกมแข่งกันนะเหรอ ได้ที่เท่าไหร่
หนึ่ง
โหเก่งมาก
ก็คือเราจะมี Google Classroom ให้นักเรียนเข้าไป จะมีทั้งแบบฝึกหัด มีเกม มีกิจกรรมต่างๆ ในนั้น ซึ่งที่เห็นก็คือจะเป็นเกม ให้นักเรียนได้ทบทวนความรู้ ซึ่งเขาสามารถเข้าเล่นได้ตลอดเวลา
ชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดคะ
ประวัติศาสตร์ค่ะ
ทำไมถึงชอบเรียน
เพราะว่าเป็นวิชาที่จะบอกเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ของอดีตถึงปัจจุบัน ให้เราเข้าใจวิวัฒนาการของตัวเองว่ามนุษย์เนี่ยเป็นใครมาจากไหนเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ
อ๋อ และอันนี้เขาสอนอะไรบ้างวันนี้
อันนี้เขาสอนเรื่องภูมิประเทศว่าจังหวัดที่เราเลือกเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
บางครั้งเวลาที่เราสอนแบบ Talk and Chalk เนาะแบบสมัยโบราณเราก็คือพูดไปให้นักเรียนเปิดหนังสือไป แต่คราวนี้พอเป็น digital classroom เราก็สามารถเรียบเรียงลำดับขึ้นมาในจอคอมพิวเตอร์ได้เลย
โปรแกรมที่สอนเรียกว่าโปรแกรมอะไรนะคะ
โปรแกรม Scratch ค่ะ
อ๋อ อันนี้จะช่วยในเรื่องอะไรบ้าง
ในเรื่องของลำดับความคิดจินตนาการของเด็กอย่างเงี้ยค่ะ เด็กจะมีความสนใจในการเรียนมากยิ่งขึ้น
สนุกมากขึ้นใช่ไหม
สนุกใช่ค่ะ เพราะว่าสร้างเป็นเกมให้เด็กก่อนเข้าเรียนวิชาจริงๆ
คุณครูให้เข้าโปรแกรม Scratch แล้วก็ได้ทำปลาที่เคลื่อนที่ในน้ำค่ะ
ปลาเคลื่อนที่ทำไงอันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้อันนี้ก็คือโค้ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็ปลามันก็จะอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
อืม
การเรียนรู้แบบใหม่นี้ทำให้เรื่องการเรียนของน้องๆ ไม่น่าเบื่ออีกต่อไป แถมยังช่วยให้น้องๆ มีผลการเรียนที่สูงขึ้น มีความตั้งใจ จดจ่อ และกระตือรือร้นในการเรียนรู้ขึ้นอีกด้วยล่ะค่ะ สมกับที่ทางกรุงเทพมหานครตั้งใจพัฒนาระบบการศึกษาให้สอดคล้องกับยุคสมัยจริงๆ สุดยอดไปเลยล่ะค่ะ ได้ข่าวว่าที่นี่เขาใช้ เอ ไอ มาเป็นครูผู้ช่วยสอน พูดโต้ตอบภาษาอังกฤษกันแบบเรียลไทม์แถมยังช่วยแก้ไขให้ถูกต้องเวลาพูดผิดอีกด้วย กับการเรียนสื่อสารภาษาอังกฤษด้วย เอส ซี เอ ไอ Speaking Coach จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
อืมเมื่อกี้เขาถามว่า what do you do on the weekend
แล้วหนูตอบว่าไง
Sleep ครับ
Sleep
Sleep เลยครับ
Sleep ชอบไหมวิชานี้ที่แบบเรียนกับ
ชอบมากเลยครับ สนุกมาก
สนุกมาก
หัวใจสำคัญของการเรียนภาษาอังกฤษก็คือการสื่อสาร ซึ่งความสามารถของ เอ ไอ นั้นเป็นส่วนเข้ามาเติมเต็มด้วยการทำหน้าที่เหมือนเป็นครูผู้ช่วย คอยให้ feedback ถามตอบนักเรียนทันทีเป็นรายคน โดยนักเรียนก็ยังคงเรียนเนื้อหาตามแผนการสอนของโรงเรียน ตามหลักสูตรที่คุ้นเคย ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นชัดเจนแล้วว่า เด็กๆมีการพัฒนาทักษะการพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว แม่นยำ และออกเสียงได้อย่างถูกต้องมากขึ้นอีกด้วย
เด็กๆก็มีความมั่นใจในการพูดภาษาอังกฤษมากขึ้น แล้วเขาก็กล้าใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้น เห็นได้ชัดจากการโต้ตอบในชั้นเรียนปกติของเรา
Hi, what time will you studying math?
We will study math at ten thirty.
Okay, will you go to the library with me?
What time we will go?
At noon.
นอกเหนือจากการเรียนการสอนแบบปกติแล้ว ที่นี่เขายังให้นักเรียนได้เรียนวิชาที่สนใจเป็นพิเศษอีกด้วย หนึ่งในนั้นก็คือ STEM Classroom ที่จะเปลี่ยนห้องเรียนให้กลายเป็นสนามเด็กเล่นทางความรู้ โดยน้องๆ จะได้เรียนรู้การเขียน coding ควบคุมหุ่นยนต์ และสนุกกับวิทยาการคอมพิวเตอร์ เตรียมพร้อมเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มตัว
ตอนนี้กำลังเรียนวิชาอะไรอยู่
เรียนเขียนโค้ดครับ
เขียนโค้ด เขียนโค้ดนี่เขียนยากไหม
ยาก
โตขึ้นอยากเป็นอะไร
อยากเป็นโปรแกรมเมอร์
โปรแกรมเมอร์ วิชานี้เลยดิ ทำนานไหมอันนี้
สามอาทิตย์
ก็คือว่าเริ่มจากการเขียนโค้ดก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็ค่อยมาประกอบเป็นอันนี้ อืม เก่งมากเลยอัจฉริยะ
ถ้าเรามอง coding อ่ะส่วนใหญ่เรามองเป็นเรื่องไกลตัวมากใช่ไหมครับว่ามันจะต้องเป็นฝั่งของโปรแกรมเมอร์ที่จะต้องเขียนขึ้นมา แต่จริงๆแล้ว coding เนี่ยถ้าเราจัดลำดับความคิดของเราอ่ะนั่นแหละครับคือ coding มันก็คือตรรกะในการใช้ชีวิตของเรา แต่เราจะทำยังไงจะออกมาในรูปของที่เด็ก ๆ สื่อสารและเข้าใจง่าย ดังนั้นเราก็เลยมาชวนเด็ก ๆ ไปเล่นกันก่อน
เราได้เห็นกันไปแล้วนะคะว่าทั้ง Digital Classroom
S C A I Speaking Coach และ STEM Classroom
ที่โรงเรียนได้นำเทคโนโลยีมาเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้การศึกษาไทยก้าวไปข้างหน้า เด็กๆได้เรียนรู้กันแบบสนุกยิ่งขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น และที่สำคัญยังช่วยพัฒนาทักษะแห่งอนาคตอีกด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเป้าหมายสำคัญของกรุงเทพมหานคร ที่มุ่งมั่นพัฒนาระบบการศึกษาให้สอดคล้องกับยุคสมัย เพื่อทำให้เด็กนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกทมทุกคนมีโอกาสเรียนรู้ พัฒนาศักยภาพ และเติบโตอย่างมั่นคงต่อไปในอนาคต
รางวัลที่ภาคภูมิใจ การแข่งขันมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นระดับประเทศ โครงงานกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง อันดับชมเชย รางวัลกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน อันดับชมเชย และกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กชายธนวินจากแก้ว ได้รับคัดเลือกเป็นผู้แทนนักเรียนเพื่อเป็นยุวทูตกรุงเทพมหานคร รุ่นที่ สามสิบสอง โครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ระหว่างกรุงเทพมหานคร และเมืองยาชิโย ประเทศญี่ปุ่น นางกรพินณัฐมหาธนานันท์ ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ได้รับคัดเลือกเป็นครูผู้ดูแลยุวทูตกรุงเทพมหานคร รุ่นที่ สามสิบสอง โครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ระหว่างกรุงเทพมหานคร และเมืองยาชิโย ประเทศญี่ปุ่น การประกวดนวัตกรรมทางการศึกษาครู ระดับประเทศ นางสาวเยาวลักษณ์นาคเงิน กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน นายหัสนัยแสงกระโทก กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง โรงเรียนประชานิเวศ มีผลการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต วิชาภาษาอังกฤษ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม จำนวน หก คน วิชาคณิตศาสตร์ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม จำนวน แปด คน และมีคะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียน สูงกว่าระดับประเทศทั้ง สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบสาม
ประชานิเวศสถาบันความศึกษา
ดังคำปณิธานของโรงเรียนที่ว่า เสียสละ จริงใจมีวินัยค้นคว้า
มวลประชาร่วมใจใฝ่สร้างสรรค์
รอบรู้สู้งาน
วิสัยทัศน์กว้างไกลใช้นำทางฝันทุกอย่างสร้างให้เป็นความจริง มุ่งเรียนรู้สู่ปัญญาที่เข้มแข็ง พัฒนาเปลี่ยนแปลงในทุกสิ่ง ปฏิบัติชัดเจนเน้นทำจริง ไม่หยุดนิ่งแปลทุกสิ่งเป็นกระบวนการ จัดหลักสูตรบ้านไทย